ทำไมผู้หญิงถึงรู้สึกเบื่อสามี
เคยไหมครับ อยู่กันมานานๆ แล้วจู่ๆ ภรรยาที่เคยยิ้ม หัวเราะ ดูมีความสุข กลับกลายเป็นคนเงียบ ขี้บ่น หรือดูเหมือนห่างเหินจากเราไปทีละนิด ความเบื่อไม่ใช่แค่เรื่องเล็กๆ แต่มันสะสมจากพฤติกรรมในชีวิตคู่ เหตุผลที่ 1 ขาดความใส่ใจ ผู้ชายหลายคนอาจเข้าใจว่า แค่ตื่นเช้า ไปทำงาน หาเงินกลับเข้าบ้าน ก็ถือว่าทำหน้าที่ครอบครัวครบแล้ว ฉันเหนื่อยแทบตาย เพื่อให้บ้านนี้อยู่สบาย ก็น่าจะเพียงพอ แต่สำหรับผู้หญิง สิ่งที่เธอต้องการ ไม่ใช่เพียงแค่เงินทอง หรือความมั่นคงทางบ้าน สิ่งที่เธอต้องการจริง ๆ คือความใส่ใจเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวัน ลองนึกภาพนะครับ ภรรยานั่งเล่าเรื่องราวที่เธอเจอมาทั้งวัน ทั้งงานบ้าน เรื่องลูก หรือแม้แต่เรื่องเล็กๆ ที่เธออยากแบ่งปัน แต่สามีกลับตอบแค่สั้นๆว่า อืม ฟังดูเหมือนไม่ได้ใส่ใจ ไม่ได้ให้ความสำคัญ จนทำให้เธอรู้สึกว่า เธออยู่คนเดียว แม้จะมีสามีนั่งอยู่ข้างๆ ความรู้สึกเล็กๆ แบบนี้ ถ้าเกิดซ้ำๆทุกวัน มันจะสะสมกลายเป็นช่องว่างในใจ และพอช่องว่างนั้นขยายใหญ่ขึ้น ความรักก็เริ่มจืดจางลงโดยไม่รู้ตัว ในความเป็นจริงแล้วผู้หญิงไม่ได้ต้องการคำพูดหวานซึ้งทุกวัน แค่คุณหันไปสบตา รับฟังเธออย่างตั้งใจ ถามสั้นๆว่า วันนี้เหนื่อยไหม หรือมีอะไรให้ช่วยไหม คำง่ายๆแบบนี้กลับมีค่ามากกว่าเงินทองเสียอีก เพราะความรักอยู่ได้ด้วยความใส่ใจ ไม่ใช่แค่หน้าที่ครับ เหตุผลที่ 2 ความซ้ำซากของชีวิต คุณเคยรู้สึกไหมครับ บางครั้งการใช้ชีวิตคู่ มันไม่ได้มีปัญหาใหญ่โตอะไร ไม่ได้ทะเลาะกัน ไม่ได้ผิดใจกันรุนแรง แต่สิ่งที่ทำให้ความรักค่อยๆ จืดจางลง ก็คือความซ้ำซาก ทุกวันเหมือนเดิม ตื่นเช้ามา กินข้าว ไปทำงาน กลับบ้าน ดูโทรทัศน์ แล้วก็นอน วนซ้ำไปวันแล้ววันเล่า จนบางครั้งคู่รักไม่ได้รู้สึกว่าเราเป็นคู่ชีวิตอีกต่อไป แต่กลายเป็นเหมือนรูมเมทที่มาอาศัยอยู่ในบ้านเดียวกันเฉยๆ เมื่อไม่มีสิ่งใหม่เข้ามาเติมเต็ม ความสัมพันธ์ก็จะนิ่ง เฉา และค่อยๆห่างโดยไม่รู้ตัว วิธีแก้ปัญหาไม่จำเป็นต้องทำอะไรยิ่งใหญ่ หรือโรแมนติกตลอดเวลา บางครั้ง เพียงแค่ชวนกันลองทำอาหารเมนูใหม่ๆ ในครัว ออกไปเดินเล่นเย็นๆริมถนนใกล้บ้าน หรือหาหนังสักเรื่องมานั่งดูด้วยกันอย่างตั้งใจ แค่นี้ก็เพียงพอที่จะสร้างประสบการณ์ใหม่ ให้หัวใจได้เต้นแรงขึ้นอีกครั้ง เพราะความรักไม่ได้ต้องการเรื่องใหญ่โตเสมอไป แต่ต้องการสิ่งเล็กๆ ที่ทำด้วยกัน เพื่อไม่ให้ชีวิตคู่กลายเป็นแค่ความซ้ำซากครับ เหตุผลที่ 3 การสื่อสารที่หายไป คู่รักหลายคู่ เริ่มต้นด้วยการพูดคุยกันแทบทุกเรื่อง โทรหากันทั้งวัน ส่งข้อความถามว่ากินข้าวหรือยัง หรือแม้แต่เรื่องเล็กน้อยก็เล่าให้กันฟัง แต่พอเวลาผ่านไป โดยเฉพาะเมื่อแต่งงานอยู่กันมานานๆ การสื่อสารเหล่านี้ค่อยๆ หายไปทีละนิด ผู้ชายจำนวนไม่น้อย หยุดเล่าเรื่องในใจ ไม่แชร์ความกังวล ไม่บอกความฝัน ไม่พูดถึงสิ่งที่ทำให้เหนื่อยหรือดีใจ บางครั้งอาจคิดว่า พูดไปก็ไม่มีประโยชน์ หรือ เธอคงไม่เข้าใจหรอก เลยเลือกเก็บเงียบไว้คนเดียว แต่สำหรับผู้หญิง ความเงียบแบบนั้นไม่ใช่เรื่องเล็กครับ เพราะมันทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกปิดกั้น เหมือนอยู่ในบ้านเดียวกัน แต่เหมือนอยู่กันคนละโลก ร่างกายอยู่ใกล้ แต่หัวใจกลับห่างออกไปทุกวัน และอย่าลืมนะครับ ความเงียบที่ยืดเยื้อนานๆ อันตรายยิ่งกว่าการทะเลาะซะอีก เพราะการทะเลาะยังมีเสียง ยังมีความพยายามสื่อสาร แต่ถ้าเงียบ มันคือการตัดการเชื่อมต่อโดยสิ้นเชิง วิธีแก้ไม่ได้ซับซ้อนเลยครับ เริ่มจากการชวนคุยเรื่องเล็กๆก่อน เช่นเรื่องอาหาร เรื่องลูก หรือแม้แต่เรื่องหนังที่อยากดู เมื่อเปิดบทสนทนาได้ ใจของทั้งสองก็จะเริ่มเชื่อมต่อกันอีกครั้ง เพราะสุดท้ายแล้ว ความรักจะอยู่ได้ เพราะการพูดและฟังกันอย่างสม่ำเสมอครับ เหตุผลที่ 4 การไม่รักษาความโรแมนติก ตอนจีบกันใหม่ๆ ผู้ชายหลายคนเอาใจเก่งมาก ส่งข้อความหวานๆตอนเช้า โทรหาก่อนนอน ซื้อดอกไม้ ของเล็กๆ น้อยๆ มาฝาก เพื่อบอกว่าคิดถึงนะ อยากให้เธอยิ้ม แต่พอแต่งงานอยู่กินกันไปนานๆ หลายคนกลับคิดว่า ไม่จำเป็นแล้ว ไม่ส่งดอกไม้ ไม่บอกรัก ไม่ทำอะไรเล็กๆ ที่ทำให้ภรรยายิ้ม เพราะมั่นใจว่าก็อยู่ด้วยกันแล้วจะยังต้องพิสูจน์อะไรอีก แต่ความจริง ความรักก็เหมือนไฟในเตา ถ้าไม่เติมเชื้อไฟ มันก็ค่อยๆ มอดดับ ความโรแมนติกเล็กๆ น้อยๆ ที่ทำให้รักยังอุ่นอยู่เสมอ ผู้หญิงไม่ได้อยากได้ของแพงๆ แต่เธออยากเห็นความพยายามจากคนที่เธอรัก บางครั้งแค่คำพูดง่ายๆอย่าง ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างกันนะ หรือวันนี้เหนื่อยไหม เดี๋ยวพาไปกินของอร่อย มันก็เพียงพอที่จะทำให้หัวใจผู้หญิงเต้นแรงขึ้นอีกครั้ง อย่าปล่อยให้ความรักกลายเป็นแค่ความเคยชิน อย่าปล่อยให้ภรรยากลายเป็นเพียงคนในม่าน แต่ให้เธอรู้ว่าเธอยังเป็นคนพิเศษของคุณ เหมือนวันแรกที่ตกหลุมรัก เหตุผลที่ 5 ปัญหาทางเพศ เรื่องนี้หลายคู่ไม่ค่อยกล้าพูดกันตรงๆ แต่ความจริงแล้ว ความสัมพันธ์บนเตียง คือสายใยสำคัญที่ทำให้คู่ชีวิต ยังรู้สึกใกล้ชิดกันอยู่ เมื่อผู้ชายละเลย หรือมองว่ามันเป็นเพียงหน้าที่ ไม่สนใจความรู้สึก ไม่ใส่ใจว่าอีกฝ่ายต้องการการกอด การสัมผัส หรือความอบอุ่นแบบไหน ผู้หญิงก็จะรู้สึกเหมือนตัวเองไม่ได้มีคุณค่า เหมือนเธอเป็นเพียงคนหนึ่งที่ถูกมองข้าม ไม่ใช่คนพิเศษของสามีอีกต่อไป ความผูกพันที่แน่นแฟ้นจึงค่อยๆสั่นคลอน เพราะผู้หญิงไม่ได้ต้องการเพียงแค่การมีเพศสัมพันธ์ แต่เธอต้องการการโอบกอดที่จริงใจ การที่ผู้ชายมองเธอด้วยสายตาแห่งความรัก และทำให้เธอรู้สึกว่าเธอยังเป็นที่ต้องการ เมื่อความอบอุ่นทางกายหายไป ความผูกพันทางใจก็มักจะหายตามไปด้วย ดังนั้นผู้ชายควรหันกลับมาดูแลเรื่องนี้อย่างใส่ใจ ไม่ใช่เพียงเพื่อความสุขทางกาย แต่เพื่อรักษาความสัมพันธ์ทั้งชีวิตเอาไว้
เหตุผลที่ 6 การเปลี่ยนแปลงด้านอารมณ์และฮอร์โมน เมื่อผู้หญิงเข้าสู่วัย 40-50 ปี ร่างกายเริ่มเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติ ฮอร์โมนที่เคยสมดุล เริ่มแปรปรวนทำให้อารมณ์แกว่งง่าย บางวันก็สดใส บางวันก็หงุดหงิด หรือเศร้าโดยไม่มีสาเหตุชัดเจน ถ้าสามีไม่เข้าใจ คิดว่าเป็นเรื่องไร้สาระ หรือเอาแต่ตำหนิว่าทำไมขี้บ่นจัง ทำไมอารมณ์ไม่ดีตลอด สิ่งที่ตามมาคือระยะห่างในใจที่กว้างขึ้นเรื่อยๆ ความจริงแล้วช่วงเวลานี้ผู้หญิงไม่ได้ต้องการคำแก้ปัญหาซับซ้อน แต่เธอต้องการการโอบรับและความเข้าใจ การฟังอย่างตั้งใจ การกอด การบอกว่าไม่เป็นไรนะ ฉันอยู่ตรงนี้ มีพลังมากกว่าคำตำหนิหลายเท่า ถ้าผู้ชายเลือกที่จะเข้าใจ ยอมรับว่านี่คือธรรมชาติของชีวิตคู่ ความสัมพันธ์จะยิ่งแน่นแฟ้นขึ้น แต่ถ้าเลือกที่จะไม่ใส่ใจ ก็อาจทำให้ผู้หญิงรู้สึกว่า ตัวเองต้องเผชิญทุกอย่างเพียงลำพัง เพราะฉะนั้นการเป็นที่พึ่งทางใจ การให้กำลังใจ และความอ่อนโยนเล็กๆ น้อยๆ คือสิ่งที่จะประคองความรักให้อยู่รอดในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของชีวิตคู่
ความเบื่อของผู้หญิง ไม่ได้หมายถึงว่าเธอไม่รัก แต่มันคือสัญญาณเตือนว่าความสัมพันธ์กำลังต้องการการซ่อมแซม อย่าลืมนะครับ สามีที่ดีไม่ใช่แค่คนที่หาเงินเก่ง ไม่ใช่แค่คนที่ทำงานหนักเพื่อครอบครัว แต่คือคนที่รู้จักใส่ใจ ดูแลหัวใจของภรรยา เติมความรักให้เธอในทุกๆวัน เพราะความรักไม่ใช่สิ่งที่ได้มา แล้วจะอยู่ตลอดโดยไม่ต้องดูแล แต่เป็นเหมือนต้นไม้ ถ้าไม่รดน้ำพรวนดินหรือใส่ใจ มันก็ย่อมเฉาได้เช่นกันครับ ฝากข้อคิดปิดท้ายไว้ว่า ถ้าคุณอยากให้ภรรยามีรอยยิ้มเหมือนวันแรกที่เจอ คุณต้องใส่ใจเธอ เหมือนวันแรกที่จีบ